ราคาข้าวเหนียวเขาวงของเราตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าใดครับ
อันตอนนี้ 7 บาท
จากปกติแล้วนะครับปีที่แล้วราคาอยู่ที่เท่าใด
อัน 130 120 ปีนี้กาตกต่ำลงหลาย กิโลละ 7 บาท แล้วการราคาสู่อันปุ๋ยก็เพิ่มขึ้นเป่าละ 200 กว่า บางยี่ห้อก็100 กว่า แล้วเกษตรกรเฮานี่มันก็ละตายตายอย่างเดียวต่อไปนี้นะ เลสเลย
แล้วตอนนี้เฮายังขายข้าวให้พ่อค้าคนกลางบ่ครับหรือว่าหยุดการขายแล้ว
หยุดการขาย แต่ว่าบางคนที่เขาไม่ได้อยู่ได้กินเขาก็จำเป็นก็ต้องได้ขาย
เคยเจอสถานการณ์แบบนี้บ่ครับที่ราคาข้าวดิ่งลงขนาดนี้
มิเคยเจอ ได้เพราะปีนี้ล่ะ อันที่หนักที่สุด แต่ก่อนก็ไม่เคยต่ำกว่า 120
ก็คือยืนตายตัวอยู่แล้วแม่นบ่ครับ 120
จ้า 120นี่ตายโตก็คือพ่ออยู่ได้เกษตรกรเฮาน่ะ แต่ว่าปีนี้มันตกต่ำเกินไป ก็เลยตายแน่นอน ตายสถานเดียว
แล้วเราอยากฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจั่งใดครับในการผลักดันเรื่องราคา
ก็เยอะมาดูแลแน่ว่าประชากรเฮานี่เอ็นเอาเลยเฮาราคาข้าวเฮาจังละดีขึ้นประกอบนี้จังละอยู่ได้เกษตรกรเฮาน่ะ
แล้วในช่วงที่ใกล้เก็บเกี่ยวจั่งซี้ราคาข้าวใหม่กับราคาข้าวเก่าต่างกันหลายบ่ครับ
ต่างหลาย เพราะว่าตอนนี้มัน 7 บาท เมื่อปีกายนี่ก็ 130 120 มากะลงมากก็ 50 บาทพู้นแหล้ว
แล้วข้าวใหม่เราบ่ทราบราคาบ่ครับข้าวที่กำลังจะออกมาเขารับซื้อราคาเท่าใด
5 บาท กิโลละ 5 บาท ตอนนี้นะ
นั่นคือข้าวใหม่ที่กำลังจะออก
ข้าวใหม่ที่ละอ้อเดี๋ยวนี้นะคือ 5 บาท
แล้วต้นทุนการผลิตเราเด้ในเมื่อที่ในเรื่องของการเก็บเกี่ยวจั่งซี้เรามีการจ้างรถหรือว่าจ้างคนบ่ครับ
จ้างคนงานวันละ 400 ตายตัวนะคือวันละ 400 เพิ่นก็มีลงราคาอันลูกจ้างก็ดี แต่ว่าราคาข้าวนะมีแต่ลงกับลง ตายสถานเดียวตายตายแน่นอน ไม่ได้ยัง
ถือว่าตกต่ำในรอบใดครับ20หรือ30ปีแล้วบ่
โอ้ย 20 ปีพู้นแล้ว
ถือว่าตกต่ำสุดแม่นบ่ครับปีนี้
สุด สุดสุดพู้นแล้ว เกิดมาน่ะไม่ทันได้เห็น ยังไม่ทันได้เคยพบสถานการณ์แบบนี้
ได้นี่ราคาข้าวเฮาน่ะ จะขายข้าวเนี่ยค่าแพงนี่
ข้าวชื่อราคาแพง
วันที่ว่าเช็คข้าวไปก่อน
เลยทำยากอ่ะ ตาย ตายเป็นตาย ตายหมด
อืม ราคาข้าวเหนียวเขาวงของเราตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าใดครับ
อันตอนนี้ 7 บาท
จากปกติแล้วนะครับปีที่แล้วราคาอยู่ที่เท่าใด
อัน 130 120 ปีนี้กาตกต่ำลงหลาย กิโลละ 7 บาท แล้วการราคาสู่อันปุ๋ยก็เพิ่มขึ้นเป่าละ 200 กว่า บางยี่ห้อก็100 กว่า แล้วเกษตรกรเฮานี่มันก็ละตาย ตายอย่างเดียวต่อไปนี้นะ เลสเลย
แล้วตอนนี้เรายังขายข้าวให้พ่อค้าคนกลางบ่ครับหรือว่าหยุดการขายแล้ว
ขาย
หยุดการขาย แต่ว่าบางคนที่เขาไม่ได้อยู่ได้กินเขาก็จำเป็นก็ต้องได้ขาย
เคยเจอสถานการณ์แบบนี้บ่ครับที่ราคาข้าวดิ่งลงขนาดนี้
มิเคยเจอ ได้เพราะปีนี้ล่ะ อันที่หนักที่สุด แต่ก่อนก็ไม่เคยต่ำกว่า 120
ก็คือยืนตายตัวอยู่แล้วแม่นบ่ครับ 120
จ้า 120 นี่ตายโตก็คือพ่ออยู่ได้เกษตรกรเฮาน่ะ แต่ว่าปีนี้มันตกต่ำเกินไป ก็เลยตายแน่นอน ตายสถานเดียว
แล้วเราอยากฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจั่งใดครับในการผลักดันเรื่องราคา
ก็เยอะมาดูแลแน่ว่าประชากรเฮานี่เอ็นเอาเลยเฮาราคาข้าวเฮาจังละดีขึ้นประกอบนี้จังละอยู่ได้เกษตรกรเฮาน่ะ
แล้วในช่วงที่ใกล้เก็บเกี่ยวจั่งซี้ราคาข้าวใหม่กับราคาข้าวเก่าต่างกันหลายบ่ครับ
ต่างหลาย เพราะว่าตอนนี้มัน 7 บาท เมื่อปีกายนี่ก็ 130 120 มากะลงมากก็ 50 บาทพู้นแหล้ว
แล้วข้าวใหม่เราบ่ทราบราคาบ่ครับข้าวที่กำลังจะออกมาเขารับซื้อราคาเท่าใด
5 บาท กิโลละ 5 บาท ตอนนี้นะ
นั่นคือข้าวใหม่ที่กำลังจะออก
ข้าวใหม่ที่ละอ้อเดี๋ยวนี้นะ คือ 5 บาท
แล้วต้นทุนการผลิตเราเด้ในเมื่อที่ในเรื่องของการเก็บเกี่ยวจั่งซี้เรามีการจ้างรถหรือว่าจ้างคนบ่ครับ
จ้างคนงานวันละ 400 ตายตัวนะคือวันละ 400 เพิ่นก็มีลงราคา อันลูกจ้างก็ดี แต่ว่าราคาข้าวนะมีแต่ลงกับลง ตายสถานเดียว ตาย ตายแน่นอน ไม่ได้ยั่ง
ถือว่าตกต่ำในรอบใดครับ20หรือ30ปีแล้วบ่
โอ้ย 20 ปีพู้นแล้ว
ถือว่าตกต่ำสุดแม่นบ่ครับในปีนี้
สุด สุดๆ พู้นแล้ว เกิดมาน่ะไม่ทันได้เห็น ยังไม่ทันได้เคยพบสถานการณ์แบบนี้ กะเมื่อวานเยอะฟ้าถึงเงินหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้ว่าหรือว่าหน่วยงานต่างๆเพิ่นลงมาดูแลแน่ว่าเกษตรกรเฮานี่เอ็ดแนวเริ่มราคาข้าวมันจะละดีขึ้น
มีกระแป้ง
ตอนนี้ราคาข้าวเหนียวเขาวงของเรามีราคาเป็นยังไงบ้างครับ
ราคาถูกมากเลยค่ะ ราคาข้าวเปลือกนี่ตกกิโลกรัมละ7 บาทนะคะ จากปกติเนี่ย คือกิโลกรัมละ10 บาท แต่ตอนนี้ลดลงมาข้าวสารเนี่ยก็คือกิโลกรัมละ25 บาท จากปกตินี่30 หรือ 35 บาทค่ะ
แล้วคิดว่าราคาข้าวที่มันลงเนี่ย ลง นานหรือยังครับ แล้วมีผลกระทบเยอะไหม
ค่ะ มีผลกระทบเยอะเลยค่ะ ทั้งที่ตอนนี้น้ำท่วมมากเลยนะคะ แต่ว่าทำไม ค่าปุ๋ยค่าอุปกรณ์ทางการเกษตรต่างๆเนี่ยจะแพง แต่ทำไม ราคาข้าวเปลือกอ่ะจะถูกมาก อยากให้ทางรัฐบาลเนี่ยมาช่วยเหลือ หรือว่าคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาช่วยเหลือ ของพวก เกษตรกรบ้างอะค่ะ เพราะว่าถ้าข้าวใหม่ออกมาเนี่ยจะต้องตกกิโลกรัมละ5 บาทเองนะคะ อยากให้ ทางรัฐเนี่ยมาช่วยเราบ้างค่ะ ช่วยทางเกษตรกรบ้าง
แล้วจากที่เราขายข้าวเหนียวมานานเนี่ย แล้วก็ข้าวสารต่างๆนะครับ เรามองยังไงข้าวเหนียวเขาวงของเราเนี่ยมีแนวโน้มที่จะดิ่งลง
ค่ะ
เพิ่มขึ้นหรือว่าคงตัว
ค่ะ ตอนนี้ก็คือยังพยุงอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าข้าวใหม่ออกจริงๆเนี่ย ข้าวเก่าที่ยังเหลืออยู่ยังค้างอยู่เนี่ย ก็จะราคาก็จะต่ำลงเยอะเลยค่ะ ก็คือจะดิ่งจะถูกลงกว่านี้อีกอะค่ะ อีกประมาณสัก 2-3 เดือนเนี่ยค่ะ จะถูกลงกว่านี้อีกเยอะเลยค่ะ